สวัสดีจ้าคุณผู้ชมคลิปนี้นะจ๊ะจะพามาตีแป้งด้วยตะกร้อมือจ้า วิธีที่จะสอนต่อไปนี้นะคะ คุณผู้ชมขาตีแล้วไม่ต้องเมื่อยแขน ไม่ต้องเมื่อยข้อมือ ข้อมือเราก็ไม่ต้องเคล็ดด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ ร่อนแป้งก่อนเลยจ้า นี่นะคะ ร่อนไปเลยจ้า ถามว่าทำไมต้องร่อนแป้งก่อนคะพี่ ต้องร่อนแป้งให้แป้งแตกตัวเพื่อตีง่ายจ้า แป้งจะเข้ากับน้ำได้ง่ายนะคะ พอร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะให้หยิบของแห้งมาเติมได้เลยจ้า เติมเฉพาะของแห้งก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะของที่เป็นน้ำอย่าเพิ่งเติมจ้า เมื่อเติมของแห้งเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาไม้พายมาคนๆให้ของแห้งเข้ากันแบบนี้จ้า คนให้พอเข้ากันนะคะ คุณผู้ชมคะเสร็จแล้วก็ทำเป็นหลุมเป็นบ่อตรงกลางแบบนี้เลยจ้า เมื่อทำเป็นหลุมเสร็จแล้วนะคะ ให้นำของเหลวมาเติมได้เลยจ้า เมื่อเติมของเหลวเสร็จแล้วนะจ๊ะ ให้เอาตะกร้อมือมาคนๆแบบนี้เลยจ้า พอคนได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้นำน้ำเปล่ามาเติมได้เลยจ้า ค่อยๆเติมนะคะ คุณผู้ชมคะอย่าเททีเดียวหมดจ้า ให้เทไปคนไปแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เทหมดได้เลยจ้า คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจ้า วิธีจับตะกร้อมือนะคะ คุณผู้ชมคะให้จับลงต่ำๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องจับขึ้นไปสูงถึงด้ามนะคะ จะทำให้เราเมื่อยแขนเวลาคนจ้า นี่ค่ะ แค่นี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาถุงมาใส่เลยจ้า วิธีเทแป้งง่ายๆ ก็แบบนี้เลยจ้านำถุงมาใส่ไว้ในเหยือกแบบนี้นะคะ แป้งหนึ่งกะละมังจะใส่ได้2ถุงพอดีนะคะ ถุง7x14ค่ะ จากนั้นก็เทแป้งลงเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะได้2เหยือกพอดีเลยจ้า เทลงไปเลยค่ะ แบ่งๆเทให้เท่าๆกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาจากเหยือกได้เลยจ้า นี่ค่ะ ดึงออกมาเลยจ้า พอดึงเสร็จแล้วนะคะ ก็มัดถุงให้แน่นจ้า แป้งตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะคะ ให้แช่เย็นไว้1คืนก่อนจ้า ถามว่าเอาไปใช้เลยไม่ได้เหรอคะพี่ ได้จ้า แต่เวลาพับแป้งจะแตกไม่สวยนะจ๊ะ ฉะนั้นให้แช่เย็นไว้1คืนก่อนจ้า หรืออย่างน้อย4ชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ1กะละมังจะได้2ถุงพอดิบพอดีเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า